ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะมาตามแนวทางของคุณบอยค่ะพี่น้องในงวดวันที่1มีนาคม68นะคะพี่น้องงวดวังหนึ่งหันเพิ่นให้เขานะคะ50ตรงๆนะคะ2งวดซ้อนแล้วนะคะ2งวดซ้อนนะคะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้แล้วนะคะเพิ่นได้เป็นโตอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง เป็นโตว่าเลขลอยมาว่าสั่นจะเป็นตัวใดนั่นเฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณบอยสวัสดีนะคะ
อ่า สวัสดีฮะ
สวัสดีงวดประจำวันที่1มีนาคม68งวดว่างหนึ่งหันคุณบอยเลขคุณบอยเฉลยเนี่ยค่ะคุณบอยว่ามีเลขตัวหนึ่งที่ คุณบอยว่าบ่บอก
อ๋อ
มันเป็นตัวใดค่ะ
66
อ๋อเป็น66แม่นบ่ค่ะ
แม่เลขเบิ้ล
<laughs> เป็นเลขเบิ้ล
มันก็ออก 77ซะ
ไม่ออก เออเพิ่นออก77 มันก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
เออนึกว่า ถึงแต้มหนึ่งยังเสียดายอยู่
แต่ว่าของคุณบอยกับเขาคือเก่านะคะพี่น้อง
แม่น
เขาคือเก่า
50น่ะเข้าอยู่
50นะคะ เออกับพี่ไอ FC บ่ผิดหวังดอกค่ะ FC บ่ผิดหวังได้อยู่ดอกคันผู้เพิ่นซื้อเป็นนะคะ
ใกล้เคียง เออ
หมายความว่าซื้อเป็นน่ะก็คือซื้อ ตัวจับจุดที่เฮาเว้าล่ะเนาะ
ถ้าบอกไปตัวใดหลายตัวอยู่นะเบิ่งเอามักตัวใดก็เอาตัวนั้น
เว้าตัวใด แต่ว่าอยู่ที่กับผู้มักคือว่านั่นล่ะ
แม่นดวงไปดวงมัน
ดวงไผดวงมันแต่ว่าคุณบอยให้ถืออยู่คุณบอยฝันว่าจังใด จังว่า50เอาถักเว้าให้เพิ่นฟังอีกก่อนเนี่ยค่ะ
อ๋องวดนั้นงวดนั้นติ
ค่ะค่ะ
ฝันว่าอุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยแล้วพาเด็กน้อยไปซื้อนม
ค่ะ ค่ะ
พาเด็กน้อยไปซื้อนมแล้วปุ๊บอันนี้ร้านแรกเลยว่าเอ้า นมหยังคือ50 บาทว่าซั่นโอ๊ย
จ้า
50 บาทคือแพงแท้กล่องเดียวหนึ่ง
จ้า
บ่เอาดอกไปเอาร้านอื่นดอก ร้านอื่นมันร้าน10
อืม
บาทไปเอาร้าน10
อ
บาทน่ะนะ
ื ม นี่เนาะค่ะ
ตัว แม่น
นี่จับความเว้าก็บ่หลายเดะเนาะค่ะเนาะก็บ่หลายแค่
<laughs> ก็ส่ำนี้ล่ะฝัน
สองตัวสามตัวแค่นั้น
เออ ก็เลยไปตีเด็กน้อยแต่1441ซะ
เออที่จริงแล้วบอกเป็นตัวแล้วคือ 50ป๊าดเนาะมันก็แน่อยู่เดะล่ะ
50ก็ บอกเป็นตัวแล้วเออมัน เออ แล้วเลขฝันน่ะแม่หญิงมาบอกว่าก็66แม่หญิงบอก 66 แม่เอาไว้
แน่ใช่คักอยู่ ที่อำไว้แม่นบ่ค่ะ ไคแน่อันตัวที่ออกคันแม่นตัวที่บ่ได้อำ <laughs> อืม
ย้านเลขเคลื่อน มันก็เลยบ่ พองวดก่อนมันอันแม่หญิงบอกผู้เก่าน่ะบอก51ก็ออก 51วันนี้เลยบอก 666
อืม ได้คิดว่า ผู้เจ้าของนี่คิดว่าจะซื้อหรือย่านเลขเคลื่อน
แม่น แม่นเลขเคลื่อน
แต่ว่ามันก็77นี่แหละเนาะออกเนาะขึ้นแต้มหนึ่งใกล้เคียงอยู่
แม่ใกล้เคียงเนาะ ใกล้เคียง
เออถือว่าใกล้เคียง แต่ว่าบัดนี้
เอ้า
งวดนี้เด้ค่ะฝันไปค่ะงวดวันที่ 1 มีนาคม
วันนี้ ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าอั่น ได้ หนมผัดหมี่หลายกองจะเหมือนผัดหมี่มาหลายผัดหมี่ใส่ไข่ใส่หมู จะหยุมใส่ถุงใส่ถุงว่าซั่น
อืม
คืนนี่ฝัน
ฝันดีเด้ค่ะนี่
จั่งว่า
ฝันดีหยุมใส่ถุงเลย
เป็นคือหมูบดนี่แหละผัดใส่กันเทิงไข่พร้อม เป็นเส้นบุญเป็นเส้นผัดหมี่เราเต็มจับยัดใส่ถุงจนมาขึ้นฝันเมื่อคืนนี่
เอ อ
แล้วสิตีเป็นตัวใดเนาะเลยมักนี่คือ
จับใส่ถุง
เส้นนี่เป็นหนึ่งความหมายตีนะตีนะเจ้าของเนาะความหมายเจ้าของเนาะ
อื ม ค่ะ
ตีเป็นหนึ่งน่ะมือสิเป็นห้าเป็นเจ็ดไปซั้น
หยุมใส่หยุมใส่
แม่นสิเป็น5115หรือ7117ไปซั้นเดะ ความหมายน่ะ
อืม
ตีเองเดะนี่
มันจะมา 51อีกติทีนี้บัดนี้
มา5115ถ้าออกเทิงเนาะเทิงมันออกเด้
อืม
มันออกข้างล่างเด้สองสองแม่น
แม่นบ่มันจะบ่มา 50ติ
แม่น
ถุงเด้ ถุงกลมๆเด้
ใส่ถุงน่าใส่ถุงใส่ถุง
อืม เอา50ไว้นำบ่หรือจั่งใด
50 ก็ออกแล้ว
คิดว่าเดะนี่แอดมินดอกคิดว่า
แม่น แต่มักอะมัก
อื ม
แต่ใจคิดอาจจะเป็น1551เส้นเป็นหนึ่งเด้อเส้นเนี่ย
อืม จ้ะ แม่นอยู่
เส้นนี่เป็นหนึ่ง
เส้นเป็นหนึ่ง
มือนี่เป็นห้าเป็นเจ็ดจับนี่
อืม
แล้วสิตีเป็น1517
อืม
5171ไปซั้นนี่ตีไปซั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เอาไปเรือนไปซานบ่คะ
ฮะ
ได้เอาไปเรือนบ่
ในความฝันติ
จ้ะ
เป็นเรือนหรือเป็นหยังไงล่ะจำบ่ได้มันฝันค่อนสิแจ้งมัน
อื ม แล้วบัดนี้
เป็น
เอ้า บัดนี้จะเอาอายุของคุณบอยนำเดะ เพราะว่าคุณบอยได้เต็มๆคิดว่า
อายุ51
นี่ล่ะ อาจจะแม่นอายุนำเดะ
51 51
เอากับก็อันตีมันก็51อยู่แล้วตั่วแม่นบ่
แม่น อายุ50 51 50เต็มใหญ่51
อันตอนนั้นคุณบอยคือว่า52คือจั่งใด
51ตั่วบ่ได้ว่า 52เดะ
ติ ติ
50ย่าง51
อืม
เพราะว่า เกิด17มาล่ะ
อืม51ติ
พ.ศ. 17
อืม
เพราะสิเดือนพฤษภานี่สิมาครบ50 51ตั่วเนาะแม่นบ่
แม่นเจ้าว่า51
แม่นๆ
เจ้าเกิดพ.ศ. ใด
17
พ.ศ. 17แม่นอยู่ดอก51ล่ะ
เดือนพฤษภานี่ครบ51
พ.ศ. 17ว่าติ เอาพ.ศ.
แม่น
ไว้นำเด้อบัดนี้
แม่น
เอาเจ้าตีมันก็เข้ากับอายุกับพ.ศ. เจ้าเลยเดะล่ะ
517เนาะ
เออ
เอองามอยู่เดะล่ะ
เจ้าก็ตีอั่นเป็นอันเส้นเจ้าก็ตีเป็นหนึ่ง
แม่น
เออ มันก็เป็น51 มือเจ้าว่าเจ้าจับ
แม่น จับเจ็ด
เจ้าก็ตี71 เอา
อ้าวจับใส่เอา517 715ว่าไป
มันก็เข้า เออ เออ เอามันก็เป็นอายุเจ้ากับพ.
<laughs> 7151อะแม
ศ.
่
เจ้าเลย
น ลองตีเบิ่งจับเบิ่งเอา
พี่น้องตีเอาอะ
เออ บาดนี้ก่อนหน้านั้น ประมาณ2-3มื้อฝันเดะ
ค่ะ
ฝันมันก็จั่งเลขแล่นแล่นแล้วไปหยุด
อืม
60กับ เห็นลางๆก็76
อืม
60กับ76
อันนี้คือฝันอีกมื้อรุ่นแม่นบ่ค่ะ
มื้อก่อนก่อนมื้อวานนี่ 2-3มื้อ
อืม
บางมื้อก่อน2-3มื้อน่ะ
60กับ76 แม่นบ่ค่ะ
76 แม่น 76ก็เป็นลางๆอยู่ดอกแต่ว่า60นี่เต็มเห็นชัดเห็นชัดเลย
เห็นชัดคือ60
แม่นบัดนี้ในความฝันน่ะว่าเอ้าฟ้าวไปซื้อเด้อถ้าซื้อหลังเลขสิอั้นเด้อว่าซั้นในความฝันเด้อบอกว่าซั้นแหมื
อ ม
ในความฝันว่าจั่งซั้นเดะ ซื้อเด้อเลขสิอั้นเด้อว่าซั้น ในความฝันน่ะ
อืม
แล้วเขาเจ้าสิอั้นก่อนเจ้ามือว่าซั้นในความฝันว่าซั้นน่ะ
อื
เลขบ่เลขแล่นเดะหยังเลขแล่นเอามันเลขไปหยุดปุ๊บ
ม
เห็นเต็มๆเลย60อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันแล่นไปแล้วเห็นลางๆเป็น7
ค่ะ
7 76นั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะ
เห็นลางๆคือ 76แต่ว่าเห็นชัดคือ 60
แม่น 60 เห็นชัดเลย
อื
นั่นล่ะ
ม
เลยว่าในความฝันว่าเอ้าฟ้าวไปซื้อเด้อก่อนมื้อหนึ่งเขาเจ้าสิเลขเจ้ามืออั้นเด้เจ้ามืออั้นเด้ว่าซั้น
เอ้ยนี่ล่ะช็อตเด็ดคือตัวนี้ล่ะ
ในความฝัน นี่ล่ะ
ช็อตเด็ดคือเห็นเป็นโตเลย
ตอนแรกว่าตัวนี้เขาสิบ่บอกข้อยเดะ
อืมบอกเลยค่ะบอกบอกบอก
ตัว 60กับ 76 เขาว่าสิบ่บอกข้อยจักคนข้อยสิ บัดนี้เมื่อวานไปขายของเอ๊ยไปนั่งเล่นไป ซื้อของตลาดกลางบ้านเนาะ
เพราะว่า
แม่ค้า
อืม
แม่ค้าเพิ่นฝัน
จ้ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเพิ่นก็ได้50 งวดนี้เพิ่นเลยฝันว่ามีคนไปกิน
อื ม
อิหยังกับเพิ่นหลายเรือนหลังเก่าเพิ่นแหม
ค่ะ
ไปกินคนหลายหลายไปกิน หยังเรือนเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินเรือนเพิ่นหลายหลายคน
อืม ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ151
151เอามันก็เข้าตัวที
แม่นได้ข่าวกันอีก
่อายุของคุณบอย
แม่ก็ได้ข่าวกันอีก151ว่าคนฝันว่า คนไปเรือนเพิ่นหลายหลายว่าซั้นไปกินหยังกันเต็มเนาะคือสิเป็นบุญเป็นงาน
บ้านเลขที่เพิ่น
เนี่ยบ้านเลขที่เก่าเพิ่นน่ะ151
อันนี้คือความฝันไอ้
ความฝันของแม่ค้า
ของแม่ค้า
แม่นแม่ค้าเคยเรื่องกันอยู่นำ
อืม
งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นสูนให้ผัวเพิ่นเลยตีเป็น5005
ค่ะ อ
เพิ่นก็ถูก
ืม
งวดที่แล้วน่ะเพิ่นเลยฝันอีกฝันมีคนไปเรือนหลังเก่าเพิ่นเนี่ยคนหลายหลายไปคือเป็นบุญเป็นงานไปกินหยังจัดงานเลยบ้านเลขที่เก่าเพิ่นเลย 151เลยบอกว่านี่ย่างไปพอดีไปซื้อกับข้าวนำเพิ่น
จ้า อืม อื ม อันนี้คือคนที่เคย่ถือเลข
แม น
เคยฝันคิว
แม่น เมื่อวานนี้ไปเมื่อวานนี้
อ๋อ
ร้อนๆนี่ล่ะ
อันนี้คือความฝันฝากมาของเพิ่น
นั่นล่ะ
อืม เพิ่นอยู่บ้านใดหลังใดค่ะ
เพิ่นอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮานี่บ่
หมู่ 4หมู่ 4แม่น
อืม เพิ่นฝันคิวจั่งซี้เพิ่นบ่ให้ความฝันบ่
หมู่สี่
อ๋อ บ่เป็นหยังดอกค่ะอันนี้คือเพิ่นฝากมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ฝากมาแล้วล่ะ
เพิ่นฝากมาแล้ว
ส่ำ มันเพิ่นผ่านข้อยก็ส่ำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นกับข้อยอยู่นำกันอยู่นำกัน <chuckles>
อืม โอ้
แม่นทุกนัดทุกนัดก็อยู่นำกันนั่นแหละ
นี่คือเลข
แม่น
มันก็เลยเข้ากันที่ของคุณบอย
เพราะ ว่าสิถามกันตลอดเพิ่นเลยฝันดีบ่ดีฝากถามกันตลอดนะ
อืม ค่ะ
บอกกันตลอด
อ๋อให้คุณบอยซื้อให้ก็ได้
แม่น
บ้านเลขที่ของแม่ค้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น ที่แรกเพิ่นฝันแม่นอยู่ที่เพิ่นก็ฝันอีกว่าคน กินไม่กินเรือนเลาหลายๆว่าซั้นเป็นบุญเป็นงานที่เรือนเลาเป็นจัดเป็นบุญอิหยังนั่นล่ะ
อืม อืม
บ้านเลขที่เก่าของเพิ่นเดะ151ตั่ว
อืม
ก็ลองเบิ่งส่ำนี้ล่ะเลขไปหลายมันสิไปหลาย
แม่นค่ะแต่ว่าของคุณบอยก็เน้นๆคุณบอยเน้นโตที่เห็น60นี่บ่หรือจั่งใด
<chuckles> แม่น 60นี่แหละมัก
เน้นๆตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
60รองมาก็7 76นั่นล่ะ แล้วก็ฝันว่าได้หยุมมันผัดหมี่เมื่อคืนนี่แหละ
อืม
ผัดหมี่ก็ผัดทั้งผัดใส่หมูผัดใส่ไข่หยุมใส่ถุงว่าซั้นเมื่อคืนน่ะ
ตัวนี้เน้นๆ
หลายหลายผัดหมี่มากองจุ่มบึ้มอยู่
อืม
ว่าส่ำโพนทรายโพนดินนี่ ผัดหมี่หยังมาหลายแท้
อืม เจ้าได้แล้วน่ะ
อืม จับยัดใส่ถุงว่าซั้นโอ้มาหลายแท้นะ
เห็นเป็นตัวเนาะ
อืม เป็นตัวเลยล่ะ60ตอนแรกว่าสิบ่บอกไผเดะ60น่ะ06 76นี่
อืม
ก็สิบ่บอกผู้ใดฟัง บ่เว้านี่มักเลขเคลื่อน
เพราะว่าดวงสิ้นเจ้า มันให้คนถูกแล้ว บ่เคลื่อนดอก บ่เคลื่อนดอกเพราะว่าเจ้าให้หว่างหนึ่งหั้นเจ้าให้มาสองงวดมันก็เข้าแหม
อืม
ข้อยเลยว่ามันบ่เคลื่อนเจ้าอย่าคิดแบบนั้นเด้อ
เออ
บ่เคลื่อน เพราะว่าโตที่เจ้าบ่ให้มันผันบ่ออกแหม
แม่น <chuckles>
เออก็สิว่ามันบ่เคียนแหม
อืม
บาดนี้โตที่ให้มันหั้นออก
ออกเออ
แสดงว่า เจ้าหรือว่าเพิ่นอยากให้เจ้าเผยแผ่ แม่นบ่เพิ่นอยากให้เจ้าบอก เพื่ออนาคตคะเที่ยมีFC เนาะค่ะเนาะหลายคนคะเที่ยเพิ่นได้นำเพิ่นอาจจะมีน้ำจิตน้ำใจแหมค่ะ
อะฮะ
มาแบ่งปันให้เราจั่งซี้นะความหมายน่ะ เพิ่นก็เลยให้เจ้าสื่อให้ออกเลยจั่งซี้แหม
อะฮะ
ความคิดเดะนี่ ทางแอดมินบ่ได้เว้าเข้าข้างเจ้าของแต่ว่าเบิ่งเหตุการณ์แล้วแม่นบ่เจ้าว่าเหตุการณ์ที่เจ้าว่าสิบ่ให้
อา
โตนั้นมันบ่ออกแหม
อา
อืม
มั่นใจตัวนั้นล่ะ
เออนั่นล่ะ มันผัดมาออกโตที่เจ้าบอกไว้แล้วจั่งซี้นะ
เออ
ข้อยก็เลยว่าเออเจ้าดวงซินเจ้าถือกันกับไอ้
นี่แหละลองเบิ่ง แต่ว่าลองเบิ่งตัวนี้ล่ะเนี่ย 60คือจั่งเลขแล่นแล่นอ้าวเลขแล่นแล้วมันแล่นไปหยุดปั๊บ60ข้างล่าง76ข้างล่าง
ดาว อืม
เออเขาเอ่ยขึ้นว่าอ้า บ่ฟ้าวไปซื้อก่อนเด้อบ่ซื้อเขาเจ้าสิอั้นก่อนเด้อว่าซั้นในความฝัน เว้าจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยเป็นเอ้า เห็นชัดแท้ซั้นเนาะ
มันก็เลยเลขแม่ค้านี่ก็เข้ากันเนาะค่ะเนาะ
151แม่น มันก็ใกล้เคียงไว้ที่เพราะว่าเป็นตาคือเดะเพิ่นฝัน
151 ค่ะ
เพิ่นฝันว่าคนมากินเลี้ยงเรือนเพิ่นหลายหลาย
เลขบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่บ้านเลขเก่าเลขที่เก่าคือมันสิออกเลขเก่าบุเป็นเรือนหลังเก่าเดะเพิ่นว่า
เป็นเรือนหลังเก่า
แม่น
บ่แม่น50สิมาอีกตินะ
จั่งว่าลองกันเบิ่งไว้ด้วยกันเบิ่ง
เอากันไว้50เนาะ
50 51มันเลขใกล้เคียงกันเดะมันออกกันไล่กันเดะแม่นบ่ล่ะ
เอาค่ะ กันไว้นำ50เด้อพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าคันว่าเรือนหลังเก่าหรือว่ามันจะออกตัวเก่า
เรือนหลังเก่า เรือนหลังเก่าคนมากินเลี้ยงหลายหลายเรือนหลังเก่าเพิ่นว่าซั้น บ้านเลขที่151ว่าซั้น1551ก็ตัดเล่นเอา
ตัดเลน15มันตัดเลนบ่ได้หลายดอก
แม่น
แค่
มันเลขตัวเดียวกัน
15 กับ 11
มันตัวเดียวกัน
15กับ11แค่นั้นเด้อพี่น้อง 11ก็บ่ตัดให้ดอกมันจะหลายโตไป
แม่น <chuckles>
ก็เลยเอาที่คุณบอยฝันเนื้อๆนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเป็นเลขแม่ค้าเพิ่น151แต่มันมาเข้ากันกับอายุคุณบอยแล้วก็คุณบอยตีนำนะคะ ตีนำเป็นผัดหมี่เพิ่นตี51กับ17เด้อค่ะพี่น้อง
อายุผู้ฝันก็
แม่น
50ย่าง51นี่แหละสิเต็มเดือนพฤษภาเนี่ย51
จ้ะเอาล่ะเอาก็ขอสรุปหวยของคุณบอยนะคะ
นะครับ
ในมื้อนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณบอยนะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องนะคะ
อะฮะ วันนี้ให้โชคดีมั่นๆทุกคนเด้อ
โชคในงวดวันที่1มีนาคม68 นะคะ
เออ
อ่ะนี่ล่ะค่ะ เลขของคุณบอยก็เลยนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็ได้เว้าความฝันไปแล้วนะคะ แล้วก็เลขแม่ค้าเพิ่นฝันว่า เป็นงาน เฮียนเพิ่นหลังเก่าว่าซั่น
เรือนหลังเก่า
เลขบ้านเลขที่เพิ่นเลย151นะคะอันนี้
เลขงามอยู่เดะนะ
เพิ่นฝากนะคะ แล้วก็คุณบอย ช็อตเด็ดเลยคุณบอยเห็นเป็นโตค่ะพี่น้อง
แม่น
รวยรวยคือเลขหุ้นนี่บ่คะ
แม่นไหล มันบ่หยุด
เห็นชัด คือ60พี่น้อง ล่างล่างคือ76ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะ9กับ6เป็นตัวเดียวกัน หันหัวเอาเด้อค่ะพี่น้อง อาจจะเป็น90หรืออาจจะเป็น
79
79ก็ได้นะคะ คลิปนี้จะขอบอกไว้ส่ำนี้นะคะเฮาบ่เขียนลงให้นะคะ แต่ว่าคันออกมันก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ พี่น้อง เอาก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับคุณบอยเหมือนเดิมละค่ะ แล้วก็ช่องน้อยๆของสงกรานต์เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็ขอเป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะ